ရှင်ทိုင်းสกาห์ကိုအတူတူလေ့လာကြရအောင်အခုတစ်ခါမှာတော့စမ်းလ <laughs> ော့ကြိမယ်စမ်းလော့ကြိမလားဆိုတော့စကားနဲ့အတူအချားစကားလုံးပေါင်းမြောက်မြားစွာကိုအတူတူလေ့လာသွားကြာမှာဖြစ်ပါတယ်အရင်ဆုံးဒီနေ့เนี่ยทดลองสุดได้สกาห์หูကြิอ่ะอ๋อ ทดลองสุรกะสันตตะเนาะทุกข์คู่โกสันลุจีตารุสันตัตตารุโทดลองโลตงเนทดลองทดลองเฮาบีเนาะตะคาตะลีสกาပြောရဲ့အခါမှာလောင်สุเดสกาတလုံးကိုပဲတုံးတာလဲရှိတယ်สกาပြောတဲ့နမူနာလေးတွေကြည့်ရအောင်ဟောင်းทดลองဟောင်းทดลอง สันต์แตกแขนห้องสุดาการ์อาคารกัเบี้ยวหรอทดลองสุดาการ์บอเนตัดตจ้ะเนาะห้องทดลองห้องทดลองสันต์แตกแขนลองดูได้ไหมลองดูได้ไหมสันจิโลย่าละลองดูสุดาการ์บันจีอะเนาะได้ไหม ย่าละลองดูได้ไหมลองดูได้ไหมซันชิโลย่าละลองใส่ดูได้ไหมลองใส่ดูได้ไหมแซวุจิโลย่าละลองใส่ดูได้ไหมแซวุจิโลย่าละ เองจี่ตัวเว้ได้ค่ะมานาซงวูจีเฉยๆโซโลเชนอ่ะที่สกาวตรงโนยานาะลองใส่ดูโซดาการ์บอนแซวูจีด้ะได้ไหมโซดาการ์บอย่าละลองใส่ดูได้ไหมลองใส่ดูได้ไหมแซงวูจีหรอย่าละจะลองดูไหมคะจะลองดูไหมคะ ซันจิมาลาชินจะลองดูโซดาการ์ a ซันจิไหมจะลองดูไหมซันจิมาลาจะลองดูไหมคะจะลองดูไหมคะซันจิมาลาชินลองดูได้คะ่ะลองดูได้คะ่ะซันจิโลยาเรชิน ลองดูสุดากาสซานจีนะเนาะได้สุดากาย่าเลลองดูได้ค่ะลองดูได้ค่ะซานจีโลย่าเดชินยำชาอร่อยนะยำชาอร่อยนะและแพทย์ตกซาก้องเด่นเนาะยำชาสุดาการหรและแพทย์ตกกุบยาเนาะ ở đây sự đã gả ya ta chi để xa cao nghề yam cha ở đây nè yam cha ở đây nè là phải tàu xa cao nghề nó long chim đu mày long chim đu mày mi chi mà là long chim đu sự đã mi chi đã nó ไหมโซดาการโรอเมสกะลงพเพดเต้ลองชิมดูไหมลองชิมดูไหมแซมมีจีมาลาชิมดูโซดาการโมีจีด้เนาะลองชิมดูไหมแซมมีจีมาลาลองชิมดูหน่อยนะลองชิมดูหน่อยนะแน่นน สามีจี้องเนาะลองชิมดูสามีจีแหละเนาะหน่อยสุดากะเนเน,เนลองชิมดูหน่อยนะลองชิมดูหน่อยนะเน,เนเนสามีจี้องเนาะฉันไม่กล้าพูดฉันไม่กล้าพูดงามมาปล่ยอยเยบู่ ฉันสุดากางาไม่กล้าสุดาการมาเย้มาวุน่นเนาะพูดสุดากาเปียวราฉันไม่กล้าพูดฉันไม่กล้าพูดงามาเปียเยบูไม่กล้าพูดหรอไม่กล้าพูดหรอมาเปี้ยเยบู่ลา ไม่กล้าพูดสุดาการรมาเปียวเยบูไม่กล้าพูดหรอไม่กล้าพูดหรอมาเปียวเยบูล่ะเธอลองพูดดูไหมเธอลองพูดดูไหมเนนแซมเปียจิมมาลาเธอสุดาการหรอเนนเมโหนเธอลบย่อเลย ลองพูดดูซานโยจิเนเธอลองพูดดูไหม mm hmm. เธอลองพูดดูไหม,นนมเนนซานโยจิมลาล่ะเธอลองพูดกับเจ้านายดูไหมเธอลองพูดกับเจ้านายดูไหมนนเนนตะเทเหน แซมโยจีมมาละเธอลองพูดสุดาส,ดสก,การ์เนนเานสงกาดดูไหมหอเีเอาเนาะเธอลองพูดดูไหมสุดาการเนนแซมโยจิมมาละอะเลมากับเจ้านายสุดากาตะเทนเนยเธอลองพูดกับเจ้านายดูไหมเธอลองพูดกับ เจ้านายดูไหมเนนตะเทเนแซมยจิม,มาลาเธอลองพูดกับเจ้านายดูไหมเนนตะเทเนแซมยจิม,มาลาลองถามเจ้านายดูไหมลองถามเจ้านายดูไหมตะเทโอแซมเมจิม,มาลา ลองถามโซเดสกาการโรแซมมละนะ่ะเนาะลองถามดูไหมสวยเนาะแซเมย่จิมมลาอะไรมาเจ้านายสุดากาตัตทีลองถามเจ้านายดูไหมลองถามเจ้านายดูไหมตาทีโอแซมมย่จิมมลา ฉันจะลองถามเจ้านายดูฉันจะลองถามเจ้านายดูงาตะเทหแซนเมจิเมฉันจะลองถามดูสวยเนาะงาซานเมจิเมอะไรมาเจ้านายสุดไอสกาป่าเนาะจ่าการอตะเทฉันจะลองถามเจ้านายดู ฉันจะลองถามเจ้านายดูงาตะทเทหัวแซมเมจิเม๋เฮาบีเนาะแต่แกรู้งาอมามาหัวแซมเมจิเม๋สวยเนาะเจ้านายเนี่ยม,มาพี่สาวโลเปลียวเหยียบบีเนาะฉันจะลองถามพี่สาวดูงาอมามาหัวแซมเมจิเม๋เฮาบีเนาะซาจิอาอ๋อ ฉันจะลองถามพี่สาวดูงาอาม่าหูแซมเมจิเมได้ได้ใช่ฉันจะลองถามดูฉันจะลองถามดูงาแซมเมจิเมฉันจะลองพูดดู ฉันจะลองพูดดูงาสามเปียวจีเมพูดสุดากรเปียวหรเนะฉันจะลองพูดดูฉันจะลองพูดดูง,ดดงาสามเปียวจีเมน้องไม่เคยทำงานค่ะน้องไม่เคยทำงานค่ะนิมา อโลมันโลภูบูเชนน้องโซดาการออตินียมานีมาเมองเลี้ยวเลยน้องรูปเย่อเลยเนาะไม่เคยทำงานอโลมันโลภูบูน้องไม่เคยทำงานค่ะน้องไม่เคยทำงานค่ะนีมาอโลมันโลภูบูษชนอยากลองทำดูค่ะ อยากลองทำดูค่ะซานลกจิชน่เชิน,นลองทำดูสุดาการ์โซานลกจีไอเช่หมายอยากสุดาสกาป่าเลยเนาะอยากลองทำดูสวยเนาะซานลกจีชิชเน่อยากลองทำดูค่ะอยากลองทำดูค่ะซานลกจิชน่เชิน ผมก็อยากลองทำงานใหม่ครับผมก็อยากลองทำงานใหม่ครับจะนเลวอโลอติซันโลกเฉนเน่อยากผมสุดาการจะนอก็เลททำงานใหม่สุดาการเราอโลอตินลกจาก้าเนาะอยากลองทำงานใหม่สวยเนาะอโลอติ ซานโลเกเนผมก็อยากลองทำงานใหม่ครับผมก็อยากลองทำงานใหม่ครับจะนอเลอเลาอติซานโลเกเนอยากอยากลองทำงานที่นี่ดูไหมอยากลองทำงานที่นี่ดูไหมจ่มาอเลาซานโลจีเฉิลา อยากลองสุดาการซันเช่นอะเอาบีเนาะทำงานสุดากาอลกล็งดาที่นี่สุดากาดีมาดูสุดากาจีดาเนาะอยากลองทำงานที่นี่ดูจีมาอเลกซันเล็งจีเินเนาะอ่านาหมาไหมสุดาการอเมสกาลงพิเตยอยากลองทำงานที่นี่ดูไหม อยากลองทำงานที่นี่ดูไหมจีมาอลูซานโลจิเฉียนล่ะเธอต้องลองดูเธอต้องลองดูเมนซันจิ亚马เมนเธอโซดาการ์โรติเนียมาเมนต้องลองดูลองดูสุดาการซันจิเนาะ ต้องลองดูสวยเนาะซแนจิย马เมเธอต้องลองดูเธอต้องลองดูเมซแนจิย马เมเธอต้องลองทำดูสวยเนาะเมซแนโลจิย马เมสเข้าไปเนาะเธอต้องลองทำดูลองทำดูสุดอากาศแซนโลจิ เธอต้องลองทำดูเธอต้องลองทำดูเมธสาโลจิอาเมไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้มาสานจีบมาตีบูลบย่อราพิตแต่เนาะไม่ลองสุดากรรมมาสานจีบูไม่รู้สุดากรรมมาตีบูไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้ มาสารจีม,มาตีบูลองทำดูสิลองทำดูสิสานลรจีหลีลองทำดูสิสานลรจีหล,ล,ล,ลีไม่ได้ไม่ได้สุดาการไม่ยาบูไม่ได้ไม่ยาบูฉันทำไม่เป็นฉันทำไม่เป็น งาม่เลกกจบูฉันทำไม่เป็นงาม่เลกกจบูฉันลองทำดูแล้วฉันลองทำดูแล้วงาสันลกจีบีบีฉันสุดากางาลองทำดูสุดากะสันลกจีดะนะ่าเนาะลองทำดูแล้วลองทำดูแล้ว ซานโลจีบีบีฉันลองทำดูแล้วฉันลองทำดูแล้วงาซานโลจีบีบีฉันลองทำดูหลายครั้งแล้วฉันลองทำดูหลายครั้งแล้วงาอเจงเป้าเองยาสว่าซานโลจีบีบี ฉันลองทำดูสุดาการอง่าสานโลจีเดหลายครั้งสุดากาอเจงปองยาอะเนาะหาลายครั้งแล้วสวยหน่อยอเจงเปอง้าบีฉันลองทำดูหลายครั้งแล้วฉันลองทำดูหลายครั้งแล้วงาอเจงเปองยาสวาสานโลจีปีบี 老师，别教吧，谁信？